สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้าน กันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้เลยนะครับนะ ก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นหลังเล็กๆสร้างง่ายๆอีกแล้วนะครับนะ ก็เป็นบ้านโมเดิร์นหลังเล็กๆอีกแล้วนะครับนะ โอเคเราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับขั้นแรกเราก็วางบล็อกคอร์สไป9บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้อีก7บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้อีก3บล็อกนะครับ1 2 3โอเค แล้วก็เลี้ยวเข้ามาอีก3บล็อก1 2 3แล้วก็มาวางตรงนี้บล็อก1จึ๊บ แล้วส่วนตรงนี้เราก็ต่อออกมาอีก4บล็อกนะครับ1 2 3 4แล้วก็วางตรงนี้อีกบล็อกหนึ่งจึ๊บ2บล็อกตรงนี้เราก็เว้นไว้นะครับนะแล้วต่อมาเราก็วางออกมาตรงนี้อีก7บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็เลี้ยวออกมาตรงนี้บล็อกหนึ่งจึ๊บ โอเคแล้วก็มาวางตรงนี้อีก2บล็อก1 2แล้วตรงนี้ก็เอาบันไดบล็อกคอร์สมาวางอันนึงจึ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับนะแล้วจากนั้นเราก็มาปูพื้นบ้านนะครับนะแม่ก็ปูพื้นไปก่อนเลยนะครับนะ ก็เอาบล็อกไม้สนแปรรูปนะครับวางปูพื้นไปเลยนะครับเมื่อเราปูพื้นเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราก็เอาบล็อกคอร์สนะวางขึ้นมาตรงนี้4บล็อกนะครับนะแล้วก็เว้นตรงนี้ไป3บล็อกแล้วก็วางขึ้นมาจึ๊บจึ๊บ ส่วนตรงนี้ก็เว้นไป4บล็อกนะครับแล้วก็วางขึ้นมา4บล็อกจึ๊บเดี๋ยวนะจึ๊บ4บล็อก ตรงนี้เว้นไป2บล็อกนะครับ จึ๊บ ตรงนี้เว้นไป3บล็อกนะครับนะ จึ๊บ ตรงนี้เว้นไป2บล็อกนะครับแม่เดี๋ยว2เดี๋ยว3บัดโถเอ้ย ตรงนี้ก็วางขึ้นมา4บล็อกนะครับแล้วก็เว้นมา2บล็อกแล้วก็วางขึ้นมา4บล็อกจึ๊บ โอเคแล้วเราก็เอาบล็อกไม้สนแปรรูปนะวางขึ้นมาตรงนี้อีก3บล็อกนะครับนะ แล้วก็เว้นมา1บล็อกแล้วก็วางขึ้นมา3บล็อกอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราก็วางอย่างนี้นะจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บก็เหลือเอาไว้ใส่กระจกนะครับตรงนี้ก็ด้วยนะเหลือเอาไว้ใส่กระจกนะครับ แล้วด้านนี้ ก็วางไปให้หมดเลยนะครับ เหลือด้านบนเอาไว้นะครับนะ โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ตรงนี้ก็เหลือเอาไว้ใส่กระจกนะครับ แล้วส่วนตรงนี้เราก็ปิดไปจึ๊บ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  ตรงนี้วางขึ้นมา2บล็อกนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไป นะครับนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเองนะครับ มันขาดไม่ได้นะครับผมนะห้องน้ำเนี่ยบัดโท แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะครับแม่เมื่อกี้เกือบลืมละบัดโทเอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับนะต่อจากนั้นนะครับเราก็เอาบล็อกคอร์สนะวางปิดด้านบนอย่างนี้ไปเลยนะครับนะก็วางตรงด้านนอกตรงขอบๆมันไปก่อนนะครับ นะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ วางด้านนอกไปก่อนนะครับ แล้วด้านในเราก็วางไปเลยนะปิดไปเลยนะครับ ปิดไปให้หมดเลยนะจ๊ะตัวเธอปะเถอะ จึบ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  จึบจึบจึบแล้วเราก็เอาบันไดบล็อกคอสนะครับวางไปรอบๆตรงนี้เลยนะครับนะ วางไปรอบๆด้านบนไปเลยนะครับนะจึบ โอเค รอบๆบ้านของเรานี่แหละครับนะ ก็จะเริ่มทำหลังคาเลี้ยวนะครับทีนี้นะครับนะจึบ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  โอเค จึบจึบ เลี้ยวก็เอา slab บล็อกคอสนะครับวางปิดด้านบนไปอีกทีนะครับนะ เดี๋ยวตรงนี้วางยาวมาเลยนะครับนะ เดี๋ยวสิทำไมมันวางยากวางเย็นอะไรขนาดนี้วะ บัดโถเอ้ย แม่ วางให้พี่ง่ายๆสิบัดโถ โอเคแล้วตรงนี้ก็ วางยาวมาด้านหน้าอย่างนี้นะครับนะ เลี้ยวเตนะครับว่าจะถนัดวางยังไงนะครับ ผมชอบทำอย่างนี้นะ จึบจึบ โอเคเราก็เอารั้วไม้สนนะครับวางกั้นตรงนี้ไปเลยนะครับนะ จึบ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 โอเคแล้วก็มาใส่ประตูนะจึบ ก็ใส่ประตูห้องน้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ประตูทางเข้าบ้านจึบจึบโอเค เรียวก็มาใส่กระจกนะครับ กระจกตัวบ้านนะครับ ก็เป็นกระจกแบบใสนะ เดี๋ยวสิมาดู วางผิดอีกแล้ว แล้วก็กระจกห้องน้ำนะครับจึบจึบตัวบ้านของเราก็เรียบร้อยแล้วครับต่อมาเราก็จะมาตกแต่งบ้านนะนี่ก็แบบเดิมเลยครับนะ เอาใบไม้มาวางรอบๆบ้านนะครับ แบบเดิมแบบเก่า แบบดั้งเดิมของเราเลยนะครับการตกแต่งเนี่ยมาโทษ นะ เอาใบไม้มาวางรอบๆบ้านนะครับ เพิ่มความสวยงามและความเป็นธรรมชาติให้กับตัวบ้านของบ้านเรานะจ๊ะจึบจึบ จึบ เลี้ยวก็เอาบล็อกหินมาใส่ตรงนี้อันนึงจึบโอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านโมเดิร์นหลังเล็กๆหลังนี้ของเรานะครับนะ แม่เป็นไง หลังเล็กๆสร้างง่ายๆนะครับนะโอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว